วันนี้นะครับยังไม่เสร็จเลยนะ ผมจะมารีวิวนะครับนี่ตั้งข้อไปก่อนนะไม่ต้องนับนะครับ และ อันนี้นับแน่ครับเพราะว่า แต่ว่าอันนี้ไม่นับนะครับ เริ่มจากตัวที่ง่ายๆก่อนเลยครับ ก็คือตัวนี้ครับ เริ่มนับนะครับ เห็นใช่ไหม ให้3นะครับ แล้วต่อไปก็เป็น 3เท่ากับ ดีเจแม็กบอลลาเด วีเจแม็กบอลลาเด เอาแล้วยังครับ เอาแล้ว เอา28แล้วนะ ยกมาอีก9เห็นไหม28แล้ว29 30 31 32 33 34 35 36 37 37มีอะไรกับอะไร
เลขอะไรอะคะ 30 กับ
3 กับ 7ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเอายก3เอ็ด โอ้ยแม่ ยายถ่ายเดี๋ยวนี้เลย
ก็เนี่ยถ่ายอยู่ อ้าว ผิดหรือเปล่า
26นะ
15 บวก 9นั่น
ต้องเอาไว้ในใจเลย
อ่ะ15ในใจแล้วงั้นเลย
25เดี๋ยว26
15ไม่ใช่25
ฮะ
15
6 7 8 9 20 21 22 23 24
อะไร20ครับ24มีเลขอะไรกับเลขอะไรครับ
โอ้2กับ1โอเค
2กับอะไร
2กับ1
24
2กับ2
24มีเลขอะไรครับ
2กับ4
เออ ต่อ
7บวก17บวก
ยี่อะไร
22 22 ไปแล้ว
โอเค